สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าค่ะถอยจนสุดแล้วนะเนี่ย สวยไหมคะคุณลูกค้า คลิปนี้เป็นคลิปต้องเรียกว่าเป็นคลิปนำเสนอนะคะ คือแม่ค้าเพิ่งไปเจอมาแม่ค้าว่ามันน่ารักดีอ่ะ เขาแจ้งว่าได้ถึงห้าสิบสองนิ้วนะ สวยอ่ะ แล้วแล้วราคา ราคาแม่ค้าว่ามันน่ารักอยู่นะคุณลูกค้าค่ะ ตัวเนี้ยห้าสิบสองนิ้ว นี่เลย สวยไหมคะคุณลูกค้า สวยอยู่นะ มีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดกันว่ารุ่นนี้ได้เท่าไหร่ กิ๊บเก๋ดีกิ๊บเก๋ดี เขาแจ้งเรามาว่านะคะ ห้าสิบ ห้าสิบสองนิ้วโอเคค่ะ ยืดจนสุดนะคะ ยืดจนสุดหน้าผ้าได้ห้าสิบสองนิ้วตามที่เขาแจ้ง นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตามที่เขาแจ้งค่ะห้าสิบสองนิ้ว สวยเก๋ เท่ดีอ่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ แม่ค้าสูงร้อยห้าสิบเอ็ดใส่ยาวกรอมเท้านะ คุณลูกค้าค่ะ ยาวกรอมเท้าเลยนะ แล้วใส่แล้วดูเพรียวด้วย ดูไม่อ้วนอ่ะ คุณลูกค้า นะคะ เป็นทรงเอ่อทรงนม <laughs> จะเรียกว่าทรงอะไร เป็นทรงคอแบบนี้คุณลูกค้า แล้วก็มีผูกไส้ไก่ ตรงนี้นะคะเขาทำเป็นเหมือนสม็อกอย่างยืดนะคะสำหรับใครที่ช่วงหน้าอกใหญ่ๆนะคะ ใส่ได้แม่ค้าถือว่าโอเคเลยนะ ใส่แล้วปลื้มอ่ะ นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสามสี นะ นี่ความยาวสุดๆกันไปเลย ยาวมากนะคะ ถ้าความยาวเดี๋ยววัดให้เนาะ ด้านหลังเป็นสม็อกนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังเป็นสม็อกยางยืด ตัวนี้นะคะแม่ค้าวัดได้จนวัดได้ถึงห้าสิบ ห้าสิบสองนิ้ว นะคะ คุณลูกค้าสี่สิบหกเพราะว่าแม่ค้าเอ่อรอบอกตอนนี้คือสี่สิบนิ้ว เพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าไว้ลืมไป เปิดเพลงสวดมนต์ไว้เดี๋ยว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  โอเคโอเค นะคะแม่ค้าเอ่อรอบอกอยู่ห้าสี่สิบนิ้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ใส่อยู่ตอนนี้คือห้าสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะแจ้งว่าตัวนี้สามารถใส่ได้ตั้งแต่รอบอกสี่สิบอัพจนถึงนะคะห้าสิบสองนิ้ว แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันมันจะตึงมากก็ห้าสิบนิ้วยังไงได้แน่นอน นะคะ นี่แขนเขาจะทำเป็นระบายด้วยลายผ้าด้วยลายแขนแม่ค้า happy นะคุณลูกค้า ต้องเรียกว่า happy เลยล่ะ นะงานดีงานสวยค่ะ นะคะเลือกมาสามสีตัวที่ใส่อยู่เป็นสีชมพูนะคะนี่ตัวที่ใส่อยู่เป็นสีชมพูสีส้ม นะคะสีเขียวสวยทุกสีค่ะคุณลูกค้าสวยทุกสีเลย นะคะส่วนโบอันนี้สามารถผูกได้ทั้งหน้าและหลังตอนนี้แม่ค้าดึงไปผูกหลังเอาไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผูกหน้าเราเป็นยังไงส่วนความยาวนะคะ วงแขนตัวนี้นะ วงแขนตัวนี้อยู่ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ความยาวนะคะคุณลูกค้าขา ความยาวจัดกันไป ความยาวห้าสิบ ห้าสิบสองนิ้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดดีๆก่อน ห้าสิบเอ็ดนิ้วค่ะ ความยาวสรุปนะคะ วงแขนตรงนี้ยี่สิบสี่นิ้วนะคะรอบอกวัดได้ห้าสิบสองนิ้วส่วนเอวเนี่ยมันต้องเกินอยู่แล้วเพราะว่าของเขาทำเป็นชายระบายแบบนี้ นะคะคุณลูกค้าเป็นชายระบายแบบนี้นะนี่ นะคะเป็นชายระบายสองชั้นนะคะตัวนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะส่วนแขนตรงนี้แล้วผ้าผ้าเป็นผ้าเนื้อดีนะผ้าใส่สบายอ่ะคุณลูกค้ายาวห้าสิบเอ็ดนิ้วนะคะแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใส่แล้วยาวอยู่ประมาณเอ่อ ตะตุ่มอะค่ะนะคะใส่แล้วยาวอยู่ตะตุ่มนำเสนอค่ะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะอยากได้จัดเลยนะคะในราคาสามร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะมาค่ะเรามาต่อกันที่ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นผ้าชีฟองนะคะโดยที่เย็บระบายหนึ่งชั้น สองชั้นนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีค่ะ แม่ค้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะคุณลูกค้าใส่ตัวนี้ออกมาแล้วนะคะอยู่ประมาณน่อง นะคะอยู่ประมาณน่องค่ะนี่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองนิ้วนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับงานตัวนี้นะคะแม่ค้าขายในราคาสามร้อยยี่สิบบาทคุณลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะตัวนี้นะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะสี่สิบสองนิ้ว นะคะคุณลูกค้าขามีสองสีค่ะคุณลูกค้าชอบสีไหนนะคะ capture เลยค่ะตัวนี้จะเป็นโทนขาวค่ะตัวนี้จะเป็นโทนน้ำตาลมีด้วยกันทั้งหมดสองสี นะคะคุณลูกค้านี่เลยค่ะ นะ ช่วงคอจะมีระบายนะคะนี่เลย โอเคไหมคะ นะ คุณลูกค้าท่านไหนชอบรุ่นนี้ capture สอบถามกันมาด่วนๆเลยนะคะตัวนี้แม่ค้าวัดได้ประมาณสามสิบเจ็ด นะคะสามสิบหก สามสิบเจ็ดนิ้วนะในตัวนี้ที่ที่เมื่อกี้วัดได้นะคะโดยที่ตัวนี้นะคะจะเป็นช่วงรูดหน้าอก นะคะจะเป็นช่วงรูดหน้าอกซึ่งถ้าคุณลูกค้านะคะหน้าอกไม่เกินสี่สิบ ถ้าสามสิบแปดนะคะไม่เกินสามสิบแปด สามสิบเก้านิ้วแม่ค้าบอกว่าใส่พอดี นะคะเป็นทรงแขนยาวนี่เลยค่ะเป็นซิปด้านหลังนะคะตัวนี้จะมีเชือกผูกแล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะจะผูกหน้าผูกหลังก็ได้มีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะตัวที่แม่ค้าใส่จะออกโทนฟ้าส่วนตัวนี้พื้นจะออกโทนครีม นะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำแจ้งว่าตัวนี้ขอคุณลูกค้ารอบอกไม่เกินสามสิบเก้านิ้ว นะคะสามหก สามเจ็ด สามสิบแปดก็พูดง่ายๆว่า เอ็ม แอล นะคะ เอ็ม แอล ไม่ถึง เอ็กซ์ แอล ถ้า เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ไม่รู้รอบอกสามสิบแปดป่ะ คือคือตัวเนี้ยถ้าคุณลูกค้าไม่เกินสามสิบเก้านิ้วใส่แล้วสวยเพราะว่าแม่ค้าใส่สี่สิบนะคะใส่ออกมาแล้วก็เอาเป็นว่าแม่ค้าสี่สิบใส่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นไส้ไก่คุณลูกค้าสามารถใส่ได้สองแบบนะคะคือไม่ดึงย่นหน้าอกก็ได้นะคะแล้วตรงนี้ผูกเป็นริบบิ้นผูกเป็นโบ นะคะคุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดสองสีค่ะแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใส่แล้วอยู่น่อง นะคะคุณลูกค้านี่เลยถอยจนสุดให้เห็นนะคะว่าเลยเข่าลงไปค่ะนะคะตัวนี้ราคานะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้ราคาสามร้อยบาทค่ะ แม่ค้าขายคุณลูกค้าในราคาสามร้อยบาทเป็นผ้าชีฟองเนื้อสายนะคะแขนเป็นสม็อกอย่างยืดนะคะออกเป็นฟ้าลายดอกจะเป็นสีส้มส่วนตัวนี้พื้นขาวลายดอกออกชมพูม่วงสวยทั้งสองสีค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคนไซส์เล็ก นะคะสำหรับคนไซส์เล็กสรุปคือตัว M S M L ใส่ตัวนี้ได้ นะคะ S M L สามารถใส่ตัวนี้ได้ค่ะในราคาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าขารอบอกนะคะคุณลูกค้า รอบอกอยู่ที่สี่สิบหก รอบอกนะคะสี่สิบแปดนิ้ว นะคะถ้าดึงตึงอยู่สี่สิบแปดค่ะ นะคะ ดึงตึงอยู่สี่สิบแปด ตัวนี้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบายอยู่ช่วงหน้าอกนิดหนึ่งนะคะด้านหลังจะเป็นสม็อกสามารถผูกหน้าผูกหลังก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลย นะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีค่ะเป็นออกสีสีส้มอิฐอะค่ะออกสีแดงมันก็ไม่แดงมันน่าจะเป็นส้มอิฐมากกว่าคุณลูกค้านะคะแล้วก็สีน้ำตาลมีด้วยกันทั้งหมดสองลายผ้าถ้าคุณลูกค้าต้องการใส่สบายๆตัวนี้นะคะสี่สิบหก รอบอกขอแค่สี่สิบหกไม่เกินสี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ สี่สิบหก ไม่เกิน สี่สิบเจ็ด นิ้วแม่ค้า สี่สิบ ค่ะ ใส่ออกมาแล้วก็ยังจะดูหลวมๆนิดนึง เป็นแขนสม็อกยางยืดนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลย ตัวนี้ใส่ออกมาแล้วนะคะ อยู่ประมาณน่อง นะคะ อยู่ประมาณน่องค่ะ คุณลูกค้าขา ความยาวตัวนี้นะ เดี๋ยววัดความยาวนะคะ คุณลูกค้า ความยาวตัวนี้นะคะ ได้อยู่ที่ สี่สิบ ความยาวอยู่ประมาณ สี่สิบ นิ้วนะคะ คุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมด สองสีค่ะ เป็นทรงคอกลมระบายด้วยด้านหน้าแขนเป็นสม็อกยางยืดนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้นะคะ capture มาได้เลยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้ามีโบนะคะ ผูกไส้ไก่ช่วงหน้าอกนะคะ มีเชือกสำหรับตัวเสื้อเป็นทรงแขนยาวสม็อกมีด้วยกันทั้งหมดสองสี มีแดงนะคะ เบอร์กันดี้กับเขียว ตัวนี้แม่ค้าผูกให้มันลงมาต่ำ นะคะ เพราะแม่ค้าเป็นคนชอบเซ็กซี่เล็กๆนะคะ เพราะว่าถ้าผูกติดมันจะติดแบบนี้ ได้ทั้งสองแบบแล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะว่าจะทำแบบไหนจะ apply เป็นอย่างไร ตัวนี้เป็นอัพพีทนะคะ คุณลูกค้า รอบอกนะคะ วัดแบบนี้นะคะ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แต่ถ้ายืดนะคะ ได้ถึง ห้าสิบสี่ นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากใส่สบายๆ ตัวนี้อย่าเกิน ห้าสิบ นะคะ อย่าเกิน ห้าสิบ ใส่ได้ ตัวนี้สามารถใส่ได้ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ สาม เอ็กซ์ แอล และ สี่ เอ็กซ์ แอล ใส่ได้เลย นะ มีสองสีค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวค่ะ สีแดงเบอร์กันดี้ค่ะ คุณลูกค้า ใส่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทำเป็นชุดคลุมท้องก็ได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีน้องอยู่นะ เอาไปใส่ได้เลย เพราะว่ามันยืดเยอะ นะคะ มันยืดเยอะ สามารถใส่ได้ถึง คลอดเลยก็ได้นะ นะคะ คุณลูกค้าขา โอเค สำหรับคลิปนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบ mix and match นะคะแม่ค้าจับแบบนั้นบ้างจับแบบนี้บ้างมาจับผสมปนเปกัน แต่ถ้านำเสนอจริงๆแม่ค้าชอบตัวแบบแรกค่ะคุณลูกค้า ผ้าเนื้อสบายใส่นิ่มนะคะ ได้ถึง ห้าสิบสอง แล้วเวลาเราใส่น่ะดูผอมเพรียวมาก อย่าลืมนะคะ รีบจัดช้าหมดอดของสวยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนค่ะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวพี่จอยลงเอาไว้นะคะ รหัสสินค้าแต่ละรุ่นแต่ละแบบเดี๋ยวพี่จอยจะลงเอาไว้ในท้ายคลิปของแต่ละรุ่น เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ